ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระเจ้าด้วยเสียงกล้าว ขอน้อมถวายความเคารพ ระลึกถึงเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิยังสิรินทโร ขอกราบถวายความเคารพเจ้าคุณพระวชิรวรคุณพระอาจารย์เสริมพรธรรมวโรเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระเพื่อนพระภิกษุสามเณร เจริญพรมาคณะสัตยาญาติโยม ผู้มีจิตกุศลบุญบารมีวาสนาเลื่อมใสใน พระพุทธศาสนา ตามสบายครับอย่างนั้น วิชาจารณะสัมปันโนโสเสโถเทวมนุสเส ผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้ และการประพฤติตนดี ย่อมเป็นผู้ประเสริฐในหมู่ เทวดาและ มนุษย์ทั้งหลาย นะ เมื่อกี้ท่านเจ้าคุณพูดถึงว่าทำความดีกันนะ มีความรู้ดีแต่ประพฤติตน ไม่ดี ก็ใช้ไม่ได้ มีความรู้น้อย แต่ประพฤติตนดี ก็พอใช้ มีความรู้ดีทั้งประพฤติตนดี จัดว่าเยี่ยม นะ เราจะทำความดีได้ยังไงก็ต้อง ประพฤติปฏิบัติ ธรรม นะคนเรา ต้องการของดีนะ จึงต้อง เป็นคนดี คนดีจำต้อง ฝึกประพฤติ ฝึก จนดีจะพ้นฝึกฝนไปไม่ได้นะ งานอะไรก็ต้องฝึกฝนทั้งนั้น ไม่ว่าฝึกงานฝึกตนฝึกสัตว์ฝึกคนฝึกจิตฝึกสมาธิ นะ ที่ผ่านมาเราฝึกสามเณร รุ่นที่แล้ว40รูปนะเพิ่งลาสิกขาไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว เราฝึกลำมาฝึก ฝึกทั้งสามเณรฝึกทั้งพระ พระก็ต้องฝึกด้วย สามเณรก็ต้องฝึกด้วย เพื่อให้ได้คนดีกลับไปนะ กุศลจิต นำไปเพื่อให้ เกิดกุศลธรรมนะเมื่อเราทำบุญทำกุศล เราก็จะได้รับ กุศลกรรมนั้นขึ้นมา กุศลกรรมนำไปเพื่อใช้เป็น เกิดเป็นบุญ นะ เมื่อบุญหนุนเนื่อง ให้เกิดเป็นบารมีนะบารมีหนุนเนื่องให้เกิดเป็นวาสนา คนเราจะมีวาสนาได้ก็ต้องรู้จัก ทำเหตุให้เป็นทำเหตุไม่ ให้เป็นวาสนา ถ้าเราไม่ทำเหตุเป็นวาสนา ก็จะไม่เกิด สิ่งที่จะฝึกคนเราได้ ก็ต้อง เรียนรู้ พระอาจารย์หลวงพ่อสอนเราว่า เราต้องทำสมาธิฝึกตั้งแต่ขั้นเริ่มต้น ตั้งแต่กำหนดจิต จนถึง วิปัสสนา สุดท้ายเราจะจบหลักสูตรเราก็ต้องไปฝึก จิตเราว่าเกิดผลปฏิเวทหรือยังณดอย ขึ้นดอยกันว่าเราไปฝึกตรงนั้นขึ้นมานี่คือกระบวนการก็ต้องฝึก ฝึกให้เป็นคนดีซึ่งจะเป็นคนสมบัติของฝึกที่ดีแล้วแน่นอน เมื่อเจริญจิตภาวนาทำสมาธิ ทำบ่อยๆทำต่อเนื่อง ทำซ้ำๆวิตกวิจารไปเรื่อยๆ พลังจิต เราก็จะได้สะสมขึ้นมา แรกๆสามเณรก็บวช ถามคำว่า ทำสมาธิเพื่ออะไร ก็ตอบเป็นหลายแบบหลายอย่าง สุดท้ายคำตอบที่ได้ขึ้นมา การทำสมาธิ เพื่อสะสมพลังจิต ได้นิดได้หน่อย เราก็เริ่มต้นแต่น้อยๆ เนาะการปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนา ของ อาจารย์ จะเริ่มต้นเมื่อเรียนรู้ปฏิบัติปฏิยัติได้แล้ว เริ่มต้นปฏิบัติ ค่อยๆฝึก ค่อยๆสะสม ขึ้นทีละนิดทีละหน่อย ถึงจุดหนึ่ง ครูบาอาจารย์บอกว่า ต้องฝึกอย่างเข้มข้นก่อน แล้ว ค่อยๆถอยลงมา ตามจริตของเรา ถอยลงมาเรื่อยๆถึงจริตที่เราพอได้พอประมาณ มันจะดีกว่า เราค่อยๆฝึกทีละนิดทีละหน่อย ขึ้นไปจนสุดมันจะลำบากมากกว่า แนวทางนี้ อาจารย์ก็ปฏิบัติมาเป็นอย่างนี้ฝึกอย่างเข้มข้น เอาชนะกิเลสของเราให้ได้ สุดท้ายกิเลสตัวเบาๆก็เข้ามาในจิตเราไม่ได้ ถ้าเรา ฝึกอย่างน้อยๆทีละก้าวทีละนิดนั่นก็อีกแบบหนึ่งแต่ผลที่ได้ขึ้นมา บางทีตัวกิเลสเขาจะพาเราไป ให้เราล่มหลงอยู่ตรงนั้นว่าฝึกแค่นี้พอ ปฏิบัติแค่นี้พอ เราก็ได้แค่นั้นพอฝึกมากไปหน่อยหนึ่งเราก็นึกว่า มันไม่ใช่ของเรา ฝากไว้ว่า เราปฏิบัติให้ รู้ ดูให้เห็นเนาะ ปฏิบัติอยู่ ให้คนรุ่นต่อไปได้ มองมาที่เรา เมื่อเราปฏิบัติ จนตัวเอง มีความถนัด มีความ เขี้ยวคล่อง เราสามารถจะบอกคนอื่นได้โดยที่เรา มีภูมิ ไม่ต้อง วิตก กังวล เราค่อยๆฝึกมาทีละนิดทีละหน่อยสุดท้ายครอบครัวเราที่เราได้ฝึกมาจากที่นี่วัดศรีรัตนธรรมาราม เราจะนำไปใช้ที่ครอบครัว ใช้ในสังคมจนถึงประเทศชาติ กำลังต้องการคนที่มีสมาธิตามแนว ดำริของพระอาจารย์หลวงพ่อเรา พระอาจารย์หลวงพ่อเรา ฝาก วิชาสมาธิไว้ให้เรา อยู่คู่กันกับโลกมนุษย์นี้ เมื่อเราพระอาจารย์หลวงพ่อต้องการว่าให้ทุกท่าน ช่วยสานต่อ ปฏิทานพระอาจารย์หลวงพ่อให้เกรียงไกร เราน้อมทำปฏิบัติ ให้เป็นคนดีวันละนิดวันละหน่อยสะสมไป เมื่อสะสมมากๆพระ อาจารย์หลวงพ่อบอกว่าจะเป็นบุญบารมีสะสมเราจนถึงภพ หน้าชาติหน้า ไม่ได้หายไปไหน ชาตินี้ เรามีอยู่ ชีวิต สั้น น้อยนะ เรา สมควรรีบปฏิบัติ เข้าไว้เพื่อสะสมพลังจิตใช้ใน อนาคต ธรรมะปฏิสันถารวันนี้ ขอสมมติหยุดเวลาไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญความมีสิริมงคล จงมีแก่คณะญาติโยม จงทุกคนทุกท่านทั่วหน้าเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ